โอ้วันสงกรานต์นี่จ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมื้อนี้เอาหนูยิ้มจะทำอะไรคะกราบลงค่ะโอ้ยกราบยายค่ะหนูยิ้มกราบยายค่ะเอาหนูยิ้มมาในเรือบาทนี้ ยิ้มรักยายบ่เพลงยายอยู่ เพลงยาย โอ้ย
หนูยิ้มรักยายค่ะก่อนดีเลย เออ
ยายค่ะโอ้ยเราดีๆแล้วก็คนช่วยนะนะมาเอาไอ้ทำยังไงทำยังไง โอ้แล้วมีน้ำหอมด้วยจ้ะพี่น้องแล้วมีน้ำหอมหดหดมือให้ยายด้วยจ้ะหนูยิ้มนะ โอ้ โธ่หนูยิ้มกายจะเลื่อนรุ่งเรื่องเด้อ มีกำลังมั่งซ่าแข็งแรงคนสวยได้เลี้ยงดูยายดูแลยาย
เปียกไม่เป็นไร
ดูแลยายเลยคนสวยเฮ็ดงานในสวนเลยคนสวย โอ้อ้าวหดหดมาโธ่ ดูแลยายเลยคนสวยอ่ะลุกก็ได้ลุกก็ได้ค่ะโอ้ โอ้ เอาล้างมาล้างมาจะล้างตรงไหนล้างเท้าบอกโอ้หนูยิ้มล้างเท้าให้ยายโอ้ เอาล้างมา
ล้างไปเลย
โอ้ มายายจะล้างให้ลอยบัดนี้โอ้
โคตรไปโตน
โอ้หดบะโต โอ้ โอ้คุณนั้นละมักน้ำด้วยจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแหงเด้อหนูยิ้มเด้อ หนูยิ้มอยู่ดีมีแหงโอ้ สดชื่นสดชื่นเด้อสงกรานต์ก็ยายเด้อย
ายเฮ็ดจ้ะ
โอ้ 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 โอ้สงกรานต์ปีนี้โอ้โอ้ สนุกสนานเด้อยายมามาสิท่าแป้งให้นี่โอ้ มา มวนได้แล้ว โอ้ คุณนะ โอ้ โอ้คุณนะ
ถ่ายไว้จะคล้องมา
แล้วเจ้าของ โอ้ โอ้โอ้ยมีแห้งเด้โอ้หอมเด้หอมเด้โอ้ยหอมเด้เออคุณนะ คุณนะ เออเย็นเด้โอ้อยู่ดีมีแห้งโอ้ โอ้ คุณนะคุณนะคุณนะ คุณนะ เอาตีลังกาเอาเอาทำไงนะ เอามาหวัดดีโอ้อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งโอ้คุณนะ คุณนะ โอ้ย สงกรานต์ปีนี้สงกรานต์สงกรานต์ โอ้ โอ้แน่แน่แน่
ภาษา
แน่แน่แน่อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งแน่มา มามาไว้อยู่ดีมีแห้งมา อ่า แน่แน่ เนี่ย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 มา มาอีกมาอีกมาอีกเร็วเร็วเร็วมาอีก แน่แน่ อยู่ดีมีแฮง แน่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  มาบัดนี้เดี๋ยวจังนาทีแล้วมา ไปไปไป ไปหอมดิ ไปหอมดิมามากอดกอดกอดโอ้ยหอมดิหอมดิ หอมดิหอมดิโอ้ โอ้ มา มาไปกอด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 มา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 หดบัดนี้มามาหดหด หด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 มามาหดมาหดมาหดมา หดมา หดมา มาหดมา เย็นเด้ พุ่นนะ ไอ้
อันนี้
เร็วเร็ว เร็วเร็วสงกรานต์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 วงกว่าเอ็ดน่ะนะ สงกรานต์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  สง